ยินดีต้อนรับสู่ AUTOCRAZE ช่องรีวิวรถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยที่มอบเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า รถรุ่นใหม่ล่าสุดและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตถ้าคุณชอบความล้ำสมัยของโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตที่น่าตื่นเต้น วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก จากค่าย BYD ซึ่งได้พัฒนาและยกระดับมาตรฐานของรถยนต์พลังงานสะอาดให้ก้าวไปอีกขั้นในทุกรายละเอียด BYD ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความหรูหราและความล้ำสมัยผ่านดีไซน์ที่เรียบเฉียบแต่ทรงพลัง ตัวถังมีเส้นสายที่โค้งเว้ารับกับหลักอากาศพลศาสตร์ ทำให้รถดูทันสมัยและมีมิติโคมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์แคบเฉียบเน้นความดุดันพร้อมกระจังหน้าที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งให้ความรู้สึกสะอาดตาและล้ำยุค กันชนหน้ามีช่องลมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการไหลเวียนอากาศ เสริมด้วยมือจับประตูแบบเรียบฝังในตัวรถ ล้อแม็กขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ตและด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดยาวเต็มแนวที่เชื่อมฝั่งซ้ายและขวาเข้าด้วยกัน สร้างเอกลักษณ์ให้กับรุ่นนี้อย่างชัดเจน รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มพิเศษสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ด้วยการวางมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังรวม สี่ร้อย แรงม้าระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ทำให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีตัวรถมีระบบช่วงล่างที่สามารถปรับระดับได้ตามโหมดการขับขี่ เพื่อความนุ่มนวลในการเดินทางในเมือง และความหนึบในการขับขี่ความเร็วสูง ระบบเบรกพลังงานกลับคืนสามารถเลือกปรับได้หลายระดับ เพื่อรองรับทั้งการขับขี่แบบสปอร์ตและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านพลังงานรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่รุ่นใหม่ของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน โดยสามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับระบบชาร์จเร็วแบบ ดี ซี สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ โดยสามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สามสิบ นาที และยังสามารถชาร์จแบบ สอง ทางเพื่อใช้จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อื่น หรือส่งคืนเข้าสู่ระบบไฟบ้านได้อีกด้วย ห้องโดยสารของรถคันนี้ออกแบบมาอย่างหรูหราและทันสมัย มีพื้นที่กว้างขวางและการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งหุ้มหนังวีแกนแบบพรีเมียม ปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วหมุนได้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และยังสามารถควบคุมระบบปรับอากาศ ระบบความบันเทิง และการตั้งค่ารถทั้งหมดได้ผ่านหน้าจอนี้ ด้านหน้าคนขับเป็นหน้าจอดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ พร้อมด้วยหน้าจอ Head Up Display แบบเสมือนจริงที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกหน้ารถ ภายในห้องโดยสารยังมาพร้อมไฟ ambient แบบปรับสีได้พื้นที่เบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี และหน้าจอควบคุมส่วนกลางสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบเสียงรอบทิศทาง สิบสอง ลำโพงจากแบรนด์คุณภาพให้เสียงชัดเจนทุกมิตินอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศภายในแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีช่วยขับขี่ BYD สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบ DiPilot สี่จุดศูนย์ ที่สามารถควบคุมความเร็วรักษาระยะห่างและเปลี่ยนเลนอัตโนมัติได้ตัวรถติดตั้งเซ็นเซอร์แบบครบชุดทั้งกล้องความละเอียดสูง เรดาร์และลิดาร์เพื่อประมวลผลสภาพแวดล้อมรอบตัวรถ รองรับการขับขี่อัตโนมัติระดับ สาม ในบางสถานการณ์และยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ได้อย่างต่อเนื่อง ท้ายรถมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง และมี frunk หรือที่เก็บของด้านหน้ารถเพิ่มขึ้นอีกจุดสำหรับการใช้งานที่ยืดหยุ่น ตัวรถยังออกแบบมาให้เก็บเสียงได้ดีเยี่ยม ทำให้ห้องโดยสารเงียบแม้จะขับขี่ด้วยความเร็วสูง BYD ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้เป็นการรวมเอาความล้ำสมัย สมรรถนะความปลอดภัยและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับทั้งครอบครัว คนรุ่นใหม่และคนรักเทคโนโลยีที่ต้องการรถไฟฟ้าที่พร้อมทุกด้าน นี่คือการรีวิวจาก AUTOCRAZE ประเทศไทย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ รถไฟฟ้าสุดล้ำและรีวิวพิเศษจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วเจอกันเร็วๆนี้ครับ